สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกประจำเดือนตุลาคม 2565 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในวันนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวเสาทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่1เหรียญค่ะ Wheel of Fortune 6 ดาบ และเป็นไพ่5ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณนะคะ เดินออกจากปัญหานะคะ คุณอาจจะ เขาเรียกว่า ทิ้งแบบยอมแพ้แล้วไม่เอาแล้วอ่ะ ปัญหาที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ ปัญหาใหญ่ ปัญหาน้อย ปัญหาเรื้อรังนะคะ ปัญหาที่มันสะสมอะไรต่างๆ คือคุณแบบเหมือนกับคนที่แบบไม่เอาแล้ว หมดแล้ว หมดความอดทนแล้ว แล้วแบบ อยู่ไปละกัน ฉันไม่อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ คือแบบตัดสินใจโยนความสัมพันธ์นั้นทิ้งไปเลย คือแบบไม่เก็บแล้วไม่เอาแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะ เลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณนะคะ น่าจะเขาเรียกว่าไปต่อในความสัมพันธ์โดยที่ ปัญหาต่างๆถามว่ามีไหมมีแต่ไม่ได้ถูกแก้ไขเลยนะคะเห็นไหมคือแบบปัญหามันเปรียบเสมือนดาบอะค่ะนะคะเอาดาบลงเรือแล้วไปด้วยกันแล้วไปทั้งปัญหานี่แหละนะคะไม่แก้ด้วยนะคะเพราะว่าบางปัญหามันอาจจะยังแก้ไม่ได้เปรียบเสมือนกับดาบที่ปักอยู่บนเรือนะคะ มันปักบนเรือก็จริงแต่ว่ามันอุดรูรั่วไว้ด้วยอะนึกออกปะ แต่ถ้าคุณดึงดาบออกปุ๊บ เรือเป็นรูนะคะพอมันเป็นรูเสร็จน้ำขึ้นเรือสิทีนี้จมหมดเลยนะคะทางนี้แบบเรือล่มนะคะจมทั้งหมดทุกคนที่อยู่บนเรือมันเปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์นี้ที่ถ้าหากว่าคุณใจร้อนแก้ปัญหาตอนนี้แน่นอนค่ะระเบิดบุ้มแล้วก็ความสัมพันธ์พังทลายจมลงน้ำไปเลยแบบนี้มันเลยทำให้ เลือกที่จะไป ทั้งที่ก็มีปัญหาอยู่ทั้งที่ปัญหายังคงอยู่แต่ว่ามันยังแก้ตอนนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่พยายามที่จะประคับประคองให้มันไปได้ไกลที่สุดให้มันนิ่งที่สุดก่อนรอจังหวะแล้วก็เวลาที่ดีนะคะที่จะเขาเรียกว่า คุยกันได้อะไรประมาณนี้นะคะไม่รู้นะคะว่าต่างคนต่างจะมีปัญหา อะไรก็แล้วแต่แต่ไม่รู้สึกว่าตรงเนี้ย นะคะมันทำให้ตัวคุณและตัวเขาอะ ท้อถามว่าท้อไหมท้อถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่บางคู่บางกรณีก็ยังไปด้วยกันต่อ แบบ ถูลุถูกังนึกออกปะคือแบบขรุขระแต่ก็ยังดันทุลังที่จะไปนะคะหรือบางคน ลองแล้วเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วยอมแพ้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนตุลาคม 2565 ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่ Judgment ไพ่3ไม้เท้าและเป็นไพ่ Emperor นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ มีความหวังนะ สำหรับคนที่ เลือกที่จะไปต่อนะคะเลือกที่จะ ไปต่อความสัมพันธ์ทั้งที่มันก็มีปัญหาในอดีตที่ผ่านมามันไม่ได้แก้แต่ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมันช่วยกันจับเข่าคุยกันช่วยกันจับมือกันแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่อยๆแก้ไปทีละปัญหามันจะ ค่อยๆปลดล็อกนะคะปลดปล่อย คุณทั้งคู่จากปัญหาเหล่านั้นคือมันรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอะค่ะที่จะคุยกันที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นๆที่มีในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้แหละว่าปัญหาของคุณและเขาหรือแต่ละคู่คืออะไร แต่ว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะช่วยกันนะคะ ช่วยกันแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกที่จะทิ้งความสัมพันธ์ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาไม่ไหวแล้ว ฉันไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะแม่รู้สึกว่า ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีอิสระมากขึ้น คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองมากขึ้น คุณจะเหมือนกับคุณถูกปลดปล่อยอะนึกออกปะถูกปลดปล่อยมีอิสระมากขึ้น มองอนาคตตัวเองทำทุกอย่างเพื่อตัวเองมีความสุข เริ่มที่จะมีความสุขกับสิ่ง รอบข้างรอบตัวนะคะ ไปโฟกัสกับเรื่องเงินเรื่องงานความมั่นคง สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะ ระหว่าง ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกยังไงกับ คู่กรณีของคุณนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่3ถ้วยนะคะ แฮงแมนค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ และเป็นไพ่ ไฮโลแฟนนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาว ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรโดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ด้วยธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเนาะ ตัวคุณรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องไปในทิศทางไหน นะคะ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณนะอยากจะแก้ไขปัญหา อยากจะไฟอยากจะทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้แต่ มันยังไม่ได้ คุณค่อนข้างที่จะมีสติอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็คิดก่อนที่จะพูดทุกครั้งด้วย มันรู้สึกว่าความจริงแล้วคุณนะอยากจะปะทะ อยากจะแบบเคลียร์ให้มันจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็แบบไม่ได้สิต้องฮึบไว้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบแคร์ความรู้สึก เรากลัวที่จะแบบพูดออกไปแล้วทำร้ายความรู้สึกอีกคนนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขา ถ้าหากว่าเขาร้อนคุณก็ต้องเย็นน่ะ ประมาณเนี้ย คุณจะไม่ใช้อารมณ์ใส่เขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ช่วงเวลาไหนที่เขาพร้อมหรือคุณพร้อม นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงต่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6ไม้เท้า6เหรียญค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่ Empress เขา แน่นอนค่ะ เขายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณ สิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งที่มันเป็นปัญหา เขาอยากจะแก้ไข เขายัง ยกให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจ เป็นคนในใจของเขา เขาอยากแก้ไข เขายังมีความหวังแล้วก็ความฝันในความสัมพันธ์ที่อยากจะไปต่อ ที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก กับคุณ นะคะ ถ้าหากว่าโกรธกัน มีปัญหากัน เขาก็อยากจะให้คุณเนี่ยให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยเขา นะคะ เขายังรักคุณอยู่เต็มหัวใจนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาและคุณที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ Tower นะคะ 4เหรียญ และเป็นไพ่ King ถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไพ่บอกว่า ระมัดระวังนะคะ อารมณ์ มันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งแหละที่ต่างคนต่าง ต้องการสเปซเป็นของตัวเอง ต้องการพื้นที่ ต้องการ ความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือมีพันธภาระหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องทำ แล้วก็อยากให้คู่เนี่ยเข้าใจ อยากจะให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา อยากจะให้เขาอกเข้าใจความคิดและความรู้สึกของกันและกันนะคะ อาจจะมีพื้นที่มีสเปซบ้างนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะให้หละหลวมนะคะ ต่อกันและกันมากเกินไป ต่างคนเขาเรียกว่า คนรัก แม้แต่แฟน แม้แต่คนรัก แม้แต่สามีภรรยานะคะ ก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัว อย่าลุกล้ำล้ำเส้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะเกิดปากเสียงถึงขั้นแตกหักกันได้ นะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Lover นะคะ Strength ค่ะ 9 ถ้วยและเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อย่างที่บอกว่าไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่าควบคุม control คู่มากเกินไป อย่ากดดันกันและกัน และอย่ากดดันตัวเอง นะคะ อะไรก็แล้วแต่เมื่อมันถึงเวลาปัญหาต่างๆจะได้ถูกแก้ไข แต่ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยไปก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้น เป็นห่วงเป็นใยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เติมเต็มนะคะ ความรักความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันนะคะว่าคุณเป็นคนรักกันนะคะ มองอนาคตร่วมกันนะคะ วาดฝันอนาคตไว้ร่วมกัน สิ่งที่เคยวาดฝันถึงสิ่งที่เคยมองร่วมกัน มองมันให้ชัดจับมือกันให้แน่นนะคะ แล้วก็ประคับประคองกันไปเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ